สวัสดีจ้า มาพ้อกับช่อง MeYada พากินอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้สิพามากินบักส้มโอจ้า แต่บ่มีแบบเป็นหน่วยหรือเป็นลูกให้เบิ่งเด้อจ้า ได้มาแบบเป็นแพ็คจ้า นี่ ได้มาจากแพ็คแถวตลาดจ้า เป็นส้มโอชื่อว่าพันธุ์ขาวใหญ่เด้อจ้า มาจากแม่กลอง มาจ้า มาลองแกะเบิ่ง แม่ค้าเพิ่นบอกว่าหวานอมเปรี้ยวแซ่บ จิ้มกับแจ่ว ให้แจ่วมาพร้อม มาแกะกันเลยนะจ้า อุ้ย เพิ่นแกะงามๆ จ้า สวยจ้า เดี๋ยวโชว์อีกรอบหนึ่ง สวยนะจ้า เดี๋ยวมาแกะกระแจ่วก่อน มีกลิ่นหอมจ้า หอม ภาษาอีสานก็สิเอิ้นว่าบักส้มโอ ถ้าภาคกลางก็ส้มโอนะจ๊ะ ให้มาสามถุงจ้ะ โอเคก่อน มาชิมรสชาติเบิ่งว่าพันธุ์ขาวใหญ่เป็นจั่งใดนี่ กินเทื่อแรกคือกันจ้ะ ปกติก็เคยกินจ้ะ แต่จำบ่ได้ว่าสายพันธุ์หยัง กินตามฤดูกาลคือกันจ้ะ แต่เผอิญว่ามันติดมาบอกว่าพันธุ์ขาวใหญ่ อุ๊ย น้ำลายไหล มา เดี๋ยวแกะเม็ดมันออกก่อน อุ๊ย เดี๋ยวลองซิมแบบบ่จิ้มกระแจ่วก่อนเด้อจ้ะ ยังบ่ซิม ยังบ่ซิม หวานจ้า หวานแบบบ่ต้องจิ้มเลยจ้ะ หวานแบบบ่ต้องจิ้มกระแจ่วอะ กินเล่นได้สบายๆ เลยจ้ะ สรรพคุณก็มีกากใยอาหารสูงนะจ๊ะ อุ้ย กินเล่นแซ่บกว่าจ้ะ จิ้มแล้วมันเสียอรรถรสน่ะ เพราะว่ามันหวานเนาะจ้ะ ถ้าหวานบ่ต้องจิ้ม เคยซื้อมาแกะเองเป็นลูกจ้ะ แกะยากอยู่เด้อจ้ะ อันนี้เพิ่นก็แกะมาแพ็คขายงามๆ เนาะ อุดหนุนเพิ่นเนาะจ้ะ งานฝีมือเนาะนี่เนาะ ถ้าแกะงามๆ นี่ ถ้าเจ้าของแกะเองก็สิเละนิดนึงจ้ะ แต่ถ้าฝึกไปอาจสิแกะงามแบบนี้ก็ได้จ้ะ แซ่บจ้ะ หวาน พันธุ์ขาวใหญ่ หวาน แซ่บ โอเคเลย กินเพลินๆ จ้า แช่เย็นเป็นตาแซ่บเนาะจ้ะ แช่เย็นๆ เอามากิน แกะเม็ดมันก่อน เอาล่ะจ้า กินบักส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ แซ่บ หวาน พี่น้องลองไปซื้อมาซิมกินเบิ่งเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ บ๊ายบายค่ะ